สรงน้ำพระ ทำพิธีการ สรงน้ำพระวันนี้ ก่อนจะออกอัพภานามปริวาสกรรม ปฏิบัติกรรมฐานณวัดถ้ำ พระธรรมาส อะไรขาวๆเนี่ย <laughs> มีอันนี้ติดมาด้วยเหรอ สรงน้ำพระก่อน อะไร ทำไมเยอะจังอ่ะ
ได้เปล่าได้ครบเปล่าได้ครบไหม ได้แล้วได้แล้ว เนี่ยเกินแล้วเนี่ย
เกินปะ
เกินแล้วเนี่ยนี่เกินแล้วไปอันเนี่ย
เนี่ย
เออไปไป
เกินให้เพิ่นมันมันนับพอดีเนี่ย
เนี่ย
ถ้าไหนบ่ได้เกินให้เพิ่น เพราะเพิ่นนับพอดี
สรงน้ำพระก่อนสงกรานต์ เพราะว่า จะออกอัมพานนามปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วย
เพราะว่าเกินบ่ได้เลย ผมผมเป็นคนนับเองเนี่ย ผมผม ถ้าเราเป็นคนนับเองเนี่ยเกิน คนยังไง ที่เบิก กว่าสี่เบิกกว่าเนี่ย หยอดเลยหยอดเลยหยอดเลยตู้เล็กอ่ะ ไปสั่งวัดแล้ว
เห็นชื่อไหมครับ